สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้ของผม ohmkung Channel ฮะถึงพวกคุณจะไม่รู้จักผม แต่ผมรู้ดีว่าคุณกำลังรับชม ฮะวันนี้เราก็จะมา เสนอเกี่ยวกับ เราจะมาเปิดรายการกัน เสียงจิ้งจกมันดังเลยเนี่ย ฮะเราจะมาเปิดรายการ คัดแป๊บครับ โอเคครับกลับมากันอีกรอบนะฮะเมื่อกี้พอดีไป ฉี่แป๊บนึง ฉี่ แป๊บนึงฮะ เราไปถึงที่เรื่องที่เราพูดนะฮะ เรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็เราก็จะมากล่าวเปิดรายการกันนะฮะ รายการ ohmkung Channel นี้เราก็จะอัพโหลดคลิปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะว่างๆก็ได้ ไม่รู้จะอัพอะ <laughs> อัพนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็แค่จะมาเปิดรายการให้ฮะว่ารายการผมนี่มีสาระเกี่ยวกับเกมอะไรแบบนั้นฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ฮะแค่มากล่าวเฉยๆสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีค่ะ